10 นิ้วนบขอเคารพไว้สาจะขอวันทาพี่น้อง ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องติงพี่น้องเปื้อนป้องลวงลายเข้ามาปะกันวันนี้นับเป็นวันดีมีแม่ยิงพ่อใจ นายป่อนายมากันลวงลายสุขสบายใจเจน ป่อ เฮามาแสดงความยินดีฮือเปิ้นอุ้มจูหมู่เฮาได้เล่นการจ้อยซอเฮาบ่หลีกเว้นละเล่นเป็นปื้นเมืองเฮานอ แม่ครูบาเดียวนี้เนาะขอพ่อครูมาซอเชิดชูถึงแม่ครูเฮีย
เฮานี่ชื่อว่าแม่ครูบัวซอนบ้านเกิดเมืองนอนแม่อยู่ที่เมืองป้า แม่เป็นคนดีบ่มีก้าวร้าวอยู่ที่เมืองป้าวมาหลายสมัยท่านเป็นลูกของแม่หนูว่าอันส่วนพ่อท่านนั้นชื่อว่าพ่อไว้ ใจเจ้าแม่ใจท่านเป็นขวัญใจของพ่อของแม่ ท่านมีพี่น้องร่วมต้องกับกันนะอยู่มาถึงวันเกี่ยวพันปั่นแก่สี่คนบ่อันจน แน่แท้ พ่อแม่ดูแลเลี้ยงใหญ่ ส่งเฮียนแม่ครูเฮานั้นได้เข้าโรงเรียนภาคเพียรจนจบป.4
พ่อเป็นตำรวจแม่เลยลวดเลี้ยงหมูเพื่อมา ลูกน้อย อยู่มาบ่เมินน้ำตาอาบย้อยเพราะพ่อลูกน้อยมาตายจากไกล โรคมะเร็งนี้มันเป็นโรคร้ายมันมาทำร้ายเอาตัวพ่ออายไป เจ้าพ่อไปน้ำตาตกในบ่มีภัยมาช่วย ฐานะ วิธีอาชีพได้มีแม่ทำจนได้บีบข้าวนมเส้นเป็นอาชีพแต่ไทยรายได้ก็พอกินพออยู่ ต้นรุงนับว่าเป็นห้องเฮียนที่แม่เฮียนสูงห้องเฮียนต้นรุงได้ปรับปรุงแต่งแม่เพราะ แม่ก็เลยคิดแก้ไขได้ฟังออกไปฝึก เก่งล้ำ เฮียนไปเล่นไปแถมซ้ำเพื่อมาช่วยก้ำฐานะของตัวแม่นี่ตึงเก่งศิลปะและก็ตึงบาละตั้งฐานะครอบครัว หนัวเจ้าแม่หนัวฐานะครอบครัวแม่บ่ตกต่ำ ลิเก พระเข้านางแม่อุ้ยเปิดมาค้างกลัวว่าลานจะเสียคน แม่อุ้ยคือลานได้ป้นลานก็เลยล้นตัวกุ้นโอ้ยกู้ยาง ฟังธรรมแม่อุ้ยได้นำลานเข้าหาธรรมแม่จดจำธรรมจำธรรมจัดแม่น
วัดเฮียนทำแม่คำปานเป็นช่างซอแม่อุ้ยก็เลยขอมาเฮียนซอหลานน้อย แม่ครูคำปันเมตตาน้องน้อยแม่ซอก็ได้ห้อยติดต่อยห้อยตามไปอยู่เพื่อเฮียซออย่างอันแม่ครูคำปันท่านก็เลย งานเจ้าแม่บ้านแม่ครูเฮาจื่นบ้านกับการเฮียซอขนาด เฮียซอเมื่ออายุ13คนงามแม่ก็ตั้งใจได้เสียงก้องกังวานม่วนงานแต่สาย อกใจภายไหนเปิ้นก็อ้วน หลัวซอที่อำเภอปาวเปิ้นได้ประกวดซอแม่ครูเฮานอซอได้ที่หนึ่ง
กันฮักแม่บัวสอนท่านก็เลยสอนจนเมียน แม่ครูเฮาน้ำเสียงตึงบ่เพี้ยนไผก่อไข่เฮียนเป็นนักเป็นนา ไปบ่ปอโชตามธรรมแถมซ้ำเอาพระธรรมนำมาเป็นกำสอนอ แม่นอแม่ครูเฮาซอจนปอเป็นอาชีพ อาชีพซอเป็นอาชีพสุจริตมันบ่ได้ผิดจากชีวิตไปไหน ไปบ่ปอกำซอห้องนี้คงไว้ในล้านนาเฮานอมาซอกับแม่บัวซอน สุแม่ไปเจ้าอันนี้มันหาย ชนตึงไก่ตึงไก่ละอ่อนคนใหญ่เฮียนได้เหมือนกันศิลปะของเจ้าเหนือเฮานั้นเฮาต้องสร้างสรรค์ให้มันเจริญเจิญเจ้าป่อเจิญขอหมูหยาเมินก็เหียพอง รัฐบาลเปิ้นได้ส่งเสริมเพิ่มเติมตันตีเกี่ยวข้องหันแม่บัวสอนท่านเลยนบน้อมยกย่องให้เป็นครูท้องถิ่น ปัญญาแม่ครูเฮานี้เป็นครูภูมิปัญญาฮักษามาของล้านนาเฮานอในองค์ สร้างสรรค์อวยพรอ่อนหวานฮือแม่ไทย
ขอแม่นี้อย่าได้เจ็บป่วยไข้โรคมีไกลไปจากสถาน มีอายุมั่นวันนะ สุขะและปฏิภาณ
บาน แม่บานขอฮือแม่ชื่นบานสานต่อไปตลอด หมู่เฮานี้จะขอสัญญาว่าจะฮักษากำซอแม่นมัน ทำตามที่แม่ครูสอนนั้น ยึดมั่นในพระธรรมกำบอก กำซอหมู่เฮานี้สืบสานการซอ ยกยอล้านนาไทยไปตลอด เลย ว่า
โอ้เป็นตาบุญเนอะ <laughs> เป็นตาบุญที่ว่ามาเป็นแจ็คชอนอีแม่พอเท่าอีน่ะ
1 2
เพอถ้าว่าอยากแม่บ่สอนกินแล้วลูกนี่
1 2 3
<laughs> อาจารย์นิรบุญนอกกับอาจารย์ สุพรรษาบัวมะลิเนี่ยอย่ามาแชงคิวอีแม่แล้วลูกนี่ <laughs> เดโอ เจ้าขอแสดงความยินดีกับครูบาอาจารย์ที่มีความ อนุรักษ์รักษาและมาถ่ายทอดเจตนารมณ์ให้ละอ่อนได้หูได้สืบเนาะบัดได้ละหีดเก่าเก่าบ้านเก่าเมืองนะเจ้า ศิลปินซอนี้ คนตะก่อนนี้เปิ้นก็ บอกว่าได้ส่งเสริมกันต้นใดเจ้าแต่บัดเดี๋ยวนี้นะเจ้าตัง บ้านตังเมืองตังผู้รักผู้ใหญ่นี้เปิ้นก็ได้ยกยอปอปั้นขึ้นมาว่าซอนี้เป็นปราชญ์นะเจ้าเพราะว่า บ่ให้บ่ดีไผก็เป็นแจ็คซอบ่ได้นะ เอามาเฮียน10 คน20 คนเนี่ยจะเป็นแจ็คซอแต้ๆเนี่ย มันจะบ่เกิน3 คนเจ้า เพราะมันมีหลายอย่าง หนึ่งต้องเป็นคนมัน มันห้ามมันเฮียนเป็ดจักซอนี้เริ่มฝึกนี่นะปักตึงบ่ได้ยั้งจะได้ยั้งปากเมื่อเวลากินข้าวกับรับตอนอันนะเจ้า ถ้าเขาบ่มันอย่างอี้นะเขาจะเป็ดจักซอแต้ๆบ่ได้ อันนี้ละอ่อนโมนี้ต้องเรียนหนังสือตัวต้องมาเรียนซอตัว แล้วก็พอดีเขามีอาจารย์ที่ดีเจ้าก็เลยได้เปรียบนะเจ้าเนาะฉะนั้นก็ขอยินดีกับครูบาอาจารย์ทุกท่านที่มีการส่งเสริมเสียงจ้อยเสียงซอ อ่ะซอให้อุ้ยฟังลูกหลานหน่อย
เจ้า เดี๋ยวนักเรียน